เบื้องหลังครูเบญเนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นหรือเปล่าวันนี้นะครับ เรามาลองคุยกันดูหน่อยเช้า
ครับเมื่อเช้า
เรา ไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะ
กระทรวงศึกษาธิการไปทำอะไรครับขอความเป็นธรรมให้กับคุณครูคนหนึ่งอายุ 24 ปี
เฮ้ย
นักศึกษาจบใหม่
เพิ่งจบนะ
เพิ่งจบไง
คือเรานึกภาพตอนเราจบใหม่ๆนะแล้วเราสอบได้งาน
เออ ครับ
ผ่านไป3 วันชื่อกูหาย
เออช็อกดิ
ช็อกดิ
เออช็อกดิ มันงงไงแล้วมันก็งงปุ๊บทีเนี้ยสังคมก็งงกันไปใหญ่ มันพอเปิดมาเรื่อยๆมันยิ่งมีสิ่งเอ๊ะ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 มาเรื่อยๆไง
เราก็ไม่ได้อยากเอ๊ะนะ
ไม่อยากเอ๊ะแต่เขาทำให้มันเอ๊ะไง
มันเอ๊ะเอง
เออก็อย่างที่เป็นข่าวไปแล้ว นะวันนี้แต่ก็มีข้อที่ยังสงสัยอีกเยอะนะอย่างเรื่อง
ไอ้วันนั้นอะไอ้วันแรกอะที่เราเจอครูเบญอะ
อืม อืม
ครูเบญแสดงอาการยังไง
เขาเครียดครูเบนค่อนข้างเครียดแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ วันนั้นน่ะแม้กระทั่งว่าเป็นตัวเราเนี่ยผมโทรไปเนี่ยครูก็ไม่รับโทรศัพท์เลยเพราะว่า มัน มีหลายเรื่องวันนั้นเองเนี่ยช่วง เช้าๆเองก็มีสาย จากทางผู้หลักผู้ใหญ่ของสพม.สระแก้วโทรมาบอกว่าให้ลบโพสต์ลบคลิปลบโพสต์ตามที่ข่าวที่เขาออกวันนี้นะครับเธอก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ อาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยทีนี้เราก็ลงไปนะ มีผมแล้วก็มีทนายหนุ่ยนะก็ลงไปดูกันแล้วก็บอกน้องเขาว่าให้สบายใจได้เพราะว่ามูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ย เรา ก็ลงมาดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็มา ให้คำปรึกษาน้องนะครับแล้วก็จะช่วยเหลือในประเด็นต่าง
วันนั้นครูเบญแสดงความเครียดยังไงให้เห็นบ้าง
ๆคือเขาไม่พูดเลยเขาไม่ค่อยพูด
เงียบ
สายตาอะไรก็เงียบเลยสายตาก็ออกคือมันแสดงความวิตกกังวลอย่างชัดเจนอ่ะคือคนต้องดูคนออกอะว่าเขาวิตกกังวลอ่ะ
เงียบ อย่างแรกเลยนะตอนรณรงค์เห็นบอกโอเคน้องโพสต์ขอความเป็นธรรม
อืม อืม อืม
พี่คิดในใจนะ ขออย่าให้ข่าวนี้มันดังเลยวะ
อืม
อะไรรู้ไหมเวลาเราไปช่วยอ่ะเราจะได้ไม่เครียดหมายถึงว่าครูก็ไม่เครียดเราก็ไม่เหนื่อย
อืม อืม
ปรากฏมันดังเกินพอมันดังเกินเรารู้แหละอาการของ
อืม ใช่
ผู้เสียหายมันจะเครียด
เอาเครียดเดเพราะว่าอย่าลืมว่าคนคนหนึ่งที่เพิ่งจบมาใหม่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากนะพอมาเจอกับเหตุการณ์แบบเนี้ย เขาก็ต้องหาที่พึ่ง
แต่เครียดจริง
เครียดจริงอืม
ไม่ใช่แค่คุณรพสิทธิ์รับรู้ได้นะผมคุยกับแม่เขามา
อืม
น้องเบนเนี่ยเป็นคนมีปัญหาไม่พูด
อืม
การที่เธอร้องในโหนกระแส
สุดๆแล้ว
เธอสุดถึงที่สุดแล้ว
อืมนั่นแหละ
เครียด
ลูกสาวเวลาเครียดเป็นยังไง
เวลาเครียดเขาจะนิ่งอะค่ะ ไม่ค่อยพูด
แสดงว่าที่เห็นร้องไห้ในโหนกระแสนี่คือมันออกมาจากข้าง
หนักแล้วค่ะอันนี้คือหนักแล้ว
อ๋อหนักแล้ว
น้องเขาจะเป็นคนที่มีความอดทนมาก ถ้าอะไรที่ไม่นี่จริงเขาจะไม่พูด แล้วจะไม่มีน้ำตาออกมา
เนี่ยเป็นเสียงของคุณแม่เนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเออน่ะอาการที่น้องเป็นวันนั้นนะคือความเครียดของเขาละซึ่งเราก็ดูออกเราก็ดูถูกอะว่าเขาเครียด
โอ้โหเป็นใครไม่เครียด
เออ เครียดเลย
กำลังมีเรื่องกับใครนะ
โอ้โหสพมอย่างเงี้ยแล้วใครก็ไม่รู้อยู่ดีเข้ามา
โทรมา
โทรมาเยอะแยะไปหมดแล้วก็ ไอคนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะ ที่เข้ามาแทนเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้เขาเป็นใครหรอกนะแต่อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาเนี่ย แล้วความรู้สึกของคนน่ะ คือดีใจไปแล้วอ่ะ เคยทำอะไรแล้วดีใจ ไหม
เออเหมาร้านไปแล้ว
เออ เออ
เออกูปิดร้านเลี้ยงแล้วแล้วพอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ
แล้วอยู่ 3 วันต่อมา เออ
<laughs> เฮ้ยตรวจผิด
มันบ้าแล้ว
ตรวจผิด
แล้ววันนี้ใครได้ฟังที่ผอ.สพม.สระแก้วเขาให้สัมภาษณ์อ่ะ โอ้โหมีแต่คนคอมเมนต์กัน
น้ำเยอะ
ดุเดือด
นี่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้หลายหม้อแล้ว
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งอร่อยดี
อืมผักบุ้งอร่อยเลยแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ผักบุ้งผักบุ้งขึ้นเยอะ
จริงๆแล้วนะ
ครับ
ถ้าเราดูวิกฤตที่มันเกิดขึ้นวิกฤตจากทางวิกฤตในมุมของการตอบโต้
อืม
ของสพม.สระแก้ว
ครับ
วิกฤตในแง่ของผู้ได้รับผลกระทบทั้งคนแรกและคนที่สอง
อืม
จริงๆแล้วมันมีวิธีรับมือวิกฤตแบบนี้ที่ดีกว่านี้นะ
ผม
ที่ไม่ใช่การโทรมาบอกว่าลบโพสต์
หนึ่งไม่ควรโทรมาลบโพสต์แถลงการก็ฟังดูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ชัดเจน
ไอ้แถลงการก็เป็นประเด็น
เป็นประเด็น
จะเขียนมาทำไมว่า
จะใช่
ไม่มีความรู้ความสามารถ
ไม่มีได้ยังไงเล่า
เขียนมาทำไม
คุณตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งในการจัดสอบอะคุณต้องเอาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถแล้วผมไปอ่านในระเบียบเนี่ยคุณสามารถเชิญคนที่มีวุฒิ ความรู้ความสามารถจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาได้
อืม
มาเป็นคณะกรรมการร่วมได้แต่ทำไมไม่ทำ หรือทำไปแล้วนี่ต้องไปไล่ดูว่าไอ้คณะกรรมการชุดนี้มีใครบ้างแล้วก็ประเด็นที่คนเขาติดใจเลยก็คือว่าเขาชี้แจงว่าไงนะคำตอบมันคลาดเคลื่อน2-3ข้อเหรอ
ตอนแรกเนี่ยทางรองเลขาสพฐบอกว่าข้อสอบชุดเนี้ยมันผิดไป3ข้อ
สามข้อ
ทีนี้พอได้มีโอกาสคุยกับผอ.สพม.สระแก้ว
อืม
ผิดข้อเดียวก็เลยให้ฟรี
อืม ข้อเดียวให้ฟรี แต่คำถามของคนทั่วๆไปลงมาถึงเราเนี่ยเราก็มองว่า เมื่อมันผิดข้อเดียวเนี่ย คะแนนมันทำให้คนคนหนึ่งหายไปได้เลยเหรอ แล้วทำให้คนที่ไม่เคยติดในอันดับ1 ถึง 9เนี่ยมีชื่อโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีคนที่ลำดับที่10โผล่เข้ามาด้วย กลายเป็นว่า แสดงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยน้องก็ต้องทำข้อสอบไม่ได้ตั้งแต่แรกตามที่เขาชี้แจง
ถูก เอาหลักง่ายๆนะหลักง่ายๆนะลองเจมหลักง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม
อะไรวะ เออ
สมมุติว่าเราเป็นคณะกรรมการ
ครับ
เด็กคนนี้สอบผ่าน
อืม
เอาแค่คนเดียวด้วย
อืม
เราต้องตรวจซ้ำไหม คุณสมบัติอะไรพวกนี้
โดยหลักการมันต้องซ้ำโดยหลักการเนี่ยมันมีคณะกรรมการเว้ยมีกว่าจะเสนอขึ้นมาเนี่ย
กว่าจะเซ็นน่ะ
กว่าจะเซ็นขึ้นมาไอ้คนตรวจตรวจแล้วตรวจอีกทำรายชื่อแล้วกว่าจะเสนอขึ้นมาที่ผอกลุ่มงานที่เขารับสมัครคนน่ะ
อืม
แล้วไอ้ผอกลุ่มเนี้ยเช็คดิ
ก็ต้องตรวจอีก
ก็ตรวจดิเพราะว่าในการสั่งการแต่ละอย่างของราชการเนี่ยมันจะมีหนังสือนำทั้งหมดแหละ
อืม
นำนี้ไปนี่ไปนี่ไอ้นี่ไปให้นี่เซ็นแล้วกว่ามันจะถึงผอ.คุณบอกว่าคุณ แม่ง ผิดพลาด <laughs> กูต้องไปไล่เบี้ยกันเองอะใครผิดพลาดอ่ะ
คือในความพลาดรอบนี้ผมก็ยังแปลกใจอยู่ดี
มันแปลกใจ
คุยมาถึงยังแปลก
เนี่ยเราก็ยังไม่เคลียร์เลย
คุยมาถึงตรงนี้ก็ยังแปลกใจคือนี่พยายามคิดในแง่เข้าข้างสพม.สระแก้วเต็มที่เลยนะ เอ๊ะว่ามันติดปัญหาตรงไหนสื่อสารไม่เข้าใจไหม อันนี้เราก็ไม่อยากจะไปตำหนิหรือไปว่าท่านนะเพราะว่า
อืม
คนจะเป็นผอ.ก็เป็นครูมาก่อนเนาะ ไอตอนสอนนักเรียนเนี่ยสอนอย่างนี้ไหม
ก็สอนงี้แหละมั้ง
ถึงว่ากูหลับตลอดเลยแต่อันนี้คือไม่ได้ว่าท่านนะสไต
ไม่ได้ว่าเลยสไตล์ใครสไตล์มันไอ้ที่ท่านชี้แจงในรายการก็ไม่ได้ว่าท่านเลยก็เป็นสไตล์ที่ท่านจะมีสิทธิ์ชี้แจงแต่ท่านอย่าลืมว่าในทุกคำพูดที่ท่านชี้แจงเนี่ยสามารถที่จะ
ล์สอนแล้วแต่คนเลย คือชาวบ้านเขาฟังอยู่
เออ
เอาง่ายๆคือไม่ต้องมันไม่เหมือนชี้แจงให้ปปช.เนาะ
อืม
แล้วฟังเราก็เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อไอเหตุการณ์ที่ว่าทำไมเขาโทรมาหาน้องเบน
อืม
มันมาจากปปช.สระแก้ว
อืม
ไป อายัดกระดาษลังข้อสอบตอนเช้า
อืม
วันนั้น ที่โทรมานั่นแหละ
วันเดียวกันเลยที่พวกเราก็ลงไปพอดีแล้วตอนนั้นนะปปช.ก็อยู่ฝั่งโน้นเราก็ไม่รู้หรอก แต่เราก็มองว่าคือคนเราอะนะ
แต่เราไล่เรียงไทม์ไลน์ให้ฟังไงว่าปปช.ไปก่อน
เออคือ อย่างนี้ทนายรณรงค์คนเราเนี่ยนะโดยปกติถ้าคนมันไม่ได้มีความผิดอะไรหรือทำสุจริตซื่อตรงโปร่งใส เราจะต้องไม่มีอากัปกิริยาใดๆที่ต้องแสดงออกมาในเชิงที่จะต้องกระวนกระวายไปหาทำสิ่งไหนก็ตาม
หาทำอะไรวะ
หาทำสิ่งไหนก็ตามที่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย
<laughs>
ได้อยู่รอดปลอดภัยไปตลอดอ่ะพูดภาษาชาวบ้านเลยไอ้เรามาบทเยอะถ้าคุณไม่ผิดเนี่ย คุณจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วคุณจะเดินออกไปหานู่นหานี่
ก็ ไม่รู้สิ
ต้องนั่งอยู่เฉยๆดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องนั่งอยู่เฉยๆคนไม่ผิดอ่ะก็ตรวจสอบไปดิ
แล้วคนผิดอ่ะ
คนผิดมันก็ต้องไปหาทางไม่ได้ว่าผิดนะไม่ได้ว่าเขาผิดนะเดี๋ยวจะไปใส่ความเขา แค่บอกว่าคนเราถ้าเกิดมันอยู่ มันไม่มีอะไรที่มันต้องกังวลมันก็ต้องอยู่นั่งอยู่เฉย
หรือจะภาษาง่ายๆกว่านั้นนะ คือถ้ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ
ถามมามันก็ต้องตอบไป <laughs> ถามไม่ใช่ถามไก่ไปตอบช้างถามม้าไปตอบกระบือถามกระบือไปตอบกระต่าย
ใช่แล้วมัน อืม อืม อืม
มันถามอะไรมันต้องตอบอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้พูดเองด้วยนะ
แม้กระทั่งว่าเจ้านายครับอ่ะเจ้านายเขาที่นั่งอยู่ในรายการรองผอ.สพฐน่ะ แกยังบอกว่าพอเถอะพอเถอะ
ก็
คิดดูดิ
คืออย่างแรกเลยมันเป็นการ ในสถานการณ์การรับมือกับองค์กรที่เผชิญกับวิกฤตในแง่กระแสสังคมที่กำลังถาโถม สิ่งที่ควรทำนะ คือชี้แจงให้กระจ่าง
อืม
แล้วก็ต้องอธิบายสังคมด้วยจะอธิบายแต่กับ
อืม
ผู้เกี่ยวข้องอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่ามันมาจากสังคมสนใจ
อืม อืม
แล้วพอถึงเวลาจะไปปิดจบแบบ 2-3 คนมันไม่ได้